สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับน้องก๊าดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก๊าดพาเจ้ารีโวหน้าหล่อคันนี้เลยนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวหน้าหล่อ 2.4 E นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลย คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2017 นะคะพศ 2560 สำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งสีเทานะคะ สีขาวแล้วก็สีดำแต่วันนี้ก็หยิบยื่นสีเทามาให้ลูกค้าได้ดูก่อนสำหรับโฉมด้านหน้านะคะ จะเป็นโฉม Rocco นะคะโฉมหน้าหล่อนะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ทำหน้าให้แบบหล่อเลย เพราะว่าปกติโฉมนี้จะมีรุ่นปี 18 ขึ้นไปนะคะ แต่อันนี้ก็คือปี 17 แต่ว่าทำให้มาอย่างหล่อไฟตัดหมอกใช้ได้นะคะ ลูกค้าก็เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,800 บาทเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะล้อเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์ของโตโยต้าเลย ก็เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมกับ หูกระจกนะคะที่เป็นโครเมียม แล้วก็ไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้ แล้วก็มีคิ้วกันสาดมือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวรองท็อปนะคะ แน่นอนว่า กระจกด้านหลัง ฝั่งข้างหลังแคปนะคะ จะมีไล่ฝ้าหลังให้นะคะ ลูกค้ามีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง จะมีกันชนท้ายให้มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียม ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของภายในค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะดำล้วนเลย เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power 4 ก้าน มี multifunction ให้นะคะ มีปุ่มกดให้ วิทยุ FM AUX USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย แอร์สามารถปรับ control ได้นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ พิเศษจะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ สามารถปรับได้ตามการขับขี่ของผู้ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตัวแคปนะคะ แน่นอนเป็นตัว Smart Cab เปิดแคปได้ 90 องศาเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะแคปหนังเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถ ทิ้งเบอร์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องของคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง 2.4 2,400 ซีซีใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มีระบบเบรก ABS ให้นะคะ ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบตเตอรี่ให้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถเดิมดูจากเลขคันหน้าดูจากเม็ดอาร์คตัวปั๊มได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ได้รับรถไปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเรามีบริการ service ให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันต่อนะคะ การ์ดก็ขอย้ำรายละเอียดคันนี้อีกครั้งนะคะ โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ 2.4e ปี 2017 พศ 2560 ราคาเงินสด 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,800 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่อยากผ่อนยาวๆนะคะ 8,000 บาท 84 งวด จัดโปรฟรีดาวน์ทำสัญญาให้ถึงที่หน้าบ้าน จัดส่งให้ทั่วไทย สำหรับใครที่อยากได้โปรดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อการ์ดเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร